ปาดีดาปาดาดาปาดีดาปาดาดาปาดาดา ปาดาดา ครัวนายไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการ ครัวนายไทย
ครัวในไทย
ครัวง่ายสไตล์นายไทยครับ รายการของเราจะมานำเสนอสาระน่ารู้ คำถามอะไรเอ่ย วิธีทำอาหารแบบง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำกันได้ครับ และวันนี้บอสจะมีคำถามมาสอบถามสาวๆว่านกเก้าขามีกี่ตัวครับ
นกเก้าขามีกี่ตัว
สี่ตัวครึ่งเหรอคะ
ตอบได้ไหมครับ
สี่ตัวสองตัวหนึ่งตัวเดียว
ถูกต้องแล้วครับ
มีตอบถูกด้วย
ก็ สำหรับวันนี้คุณฟ้างจะมีคลิปขำๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
ค่ะพบกับฟางกับแบมนะคะ ในช่วงคลิปมีฮาวันนี้แบมมีคลิปอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็จะมีคลิปหญิงสาวนะคะ ที่โดนผู้ชายแอบมองไปดูกันนะคะว่าเธอนั้นจะมีวิธีจัดการยังไงกับพวกที่แอบมองเธอไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะชมคลิปกันจบแล้วนะคะ ก็อยากจะถามว่าหญิงสาวคนนี้เธอไปโดนตัวไหนมา ถึงได้แกล้งคนไปทั่วนะคะ แต่ก็ทำให้ท่านผู้ชมยิ้มได้ใช่ไหมล่ะคะ
ครับคุณน้ำหวานครับวันนี้คุณน้ำหวานจะมีสาระน่ารู้อะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้ำหวานก็มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับขึ้นฉ่ายมาฝากกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สิบสอง สรรพคุณของขึ้นฉ่าย ประโยชน์ในการรักษาโรค หนึ่ง ขึ้นฉ่ายมีฤทธิ์ในการช่วยลดความดันโลหิตสูง สอง ขึ้นฉ่ายมีสรรพคุณทางยาที่ใช้กล่อมหรือระงับประสาทได้ดี สาม ขึ้นฉ่ายเป็นแหล่งของสารฟีนอลิก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง สี่ ขึ้นฉ่ายมีสรรพคุณในการช่วยยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ห้า ขึ้นฉ่ายเป็นผักสมุนไพรที่มีแคลอรี่ต่ำมาก และมีเส้นใยอาหารด้วย หก ประโยชน์ของขึ้นฉ่ายอุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด ซึ่งล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี วิตามิน เค และแร่ธาตุอย่างเบต้าแคโรทีน เจ็ด ขึ้นฉ่ายมีคุณสมบัติทางยาตามตำราแพทย์จีนระบุว่า น้ำคั้นจากขึ้นฉ่ายสามารถช่วยขับปัสสาวะ ลดอาการบวมน้ำ แก้อาการอักเสบ และปวดตามข้อ แปด ขึ้นฉ่ายมีสรรพคุณช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ลดระดับน้ำตาลไขมันในเลือด ช่วยขยายตัวของหลอดเลือด ซึ่งป้องกันโรคหัวใจขาดเลือดได้ เก้า ขึ้นฉ่ายมีแร่ธาตุจำพวกแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง สิบ ประโยชน์ของขึ้นฉ่ายมีฤทธิ์เป็นยาขับร้อน แก้อาการร้อนในภายในร่างกาย และช่วยขับเสมหะ
ครับคุณจิ๊บครับวันนี้คุณจิ๊บมีวิธีทำอาหาร แบบไหนมาฝากท่านผู้ชมครับ
วันนี้จิ๊บมีเมนูง่ายๆค่ะ เราเรียกว่าเป็นเมนูสามัญประจำบ้านเลยนะคะ ที่ว่าบ้านไหนก็ต้องทานกันคือแกงจืดหมูสับนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมและเครื่องปรุงกันก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นที่
เอ่อผักกาดขาวค่ะ
ค่ะ แล้วก็หมูสับนะคะ เต้าหู้ สาหร่าย เกลือค่ะ
ซีอิ๊วขาวค่ะ
พริกไทยค่ะ
พริกไทยค่ะ
หอม แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ ตอนที่เรารอน้ำเดือดนะคะ เรามาปรุงหมูสับเราก่อนเลยค่ะ พริกไทยเล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วขาว
คุณจิ๊บครับไอ้ ไอ้แกง จืดนี้เราจะทานกับอะไรถึงจะอร่อยครับ
จิ๊บแนะนำเป็นข้าวสวยร้อนๆค่ะ
ครับ
เมนู อย่างที่จิ๊บ บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ว่ามันเป็นเมนูง่ายๆที่บ้านไหนก็ทำทานง่ายได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เป็นเมนูที่เป็นเมนูพื้นฐานเบสิกมากเลย
ครับ
นอกจาก แกงจืดแล้วเอาไปทำไปทานกับอาหารที่มีรสจัด ตัวนี้ก็จะช่วยลดความเผ็ดร้อนได้อย่างผัดกะเพราอะไรได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักหมูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เปิดฝาเลย จะเป็นวิธีการปรุงแล้ว
ใส่ซุปก้อน
ซุปก้อนลงไปค่ะ
นี่เราใช้สองก้อนนะคะ
ตามปริมาณน้ำนะคะ ถ้าเกิดน้ำเยอะหน่อยก็ใช้สองก้อน
หมูหมูสับนี้เราจำเป็นต้องหมักก่อนไหมครับ
ถ้าหมักก่อนเวลาเราทานก็จะได้รสชาติมากขึ้นค่ะ ถ้าซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีหมักให้นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เกลือ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่า
เค็มมาก
ใช่
เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้คืออะไรครับ
น้ำซุปค่ะ แกงจืดจะอยู่ที่น้ำซุปนะคะ ข้อควรระวังเลยคือการให้รสเค็มของ แกงจืดควรจะเป็นเกลือ
ครับ
หรือเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าจะไม่มีกลิ่นฉุน ถ้าเกิดเป็นน้ำปลาจะมีกลิ่นฉุน จะจะทำให้ แกงจืดเราไม่อร่อย มันจะมันจะเหม็นนะคะ โอเค น้ำเดือดแล้ว
แกงจืดรสชาติแบบไหนที่ว่าที่ว่ากลมกล่อมครับ
ต้องมี รสหวานจากผัก แล้วก็มีรสเค็มนิดหน่อยนะคะ ถือว่าใช้ได้ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเลย พอเราใส่หมูหมดแล้วนะคะ เราก็เพิ่มอุณหภูมินิดหน่อย พอหมูเริ่มสุกแล้วสังเกตตรงที่น้ำนะคะ ถ้าเกิดน้ำมีฟองก็ใช้ ช้อนหรืออะไรสักอย่างตักตักตัวฟองออกนะคะ เพื่อน้ำน้ำมันจะได้ไม่คาว
เวลาหมูสุกมันก็จะลอยขึ้นมา
ใช่ค่ะ อย่างนี้นะคะ มีฟองอย่างนี้เราก็ตักออกค่อยๆช้อนออกนะคะ
สาหร่ายนี้นำมา แช่น้ำก่อนหรือว่าลงได้เลยครับ
สาหร่ายที่เราเอามาใช้วันนี้สามารถเอาลงได้เลยค่ะ นำไป ล้างก่อนแล้วก็เอามาลงใส่น้ำต้มได้เลยค่ะมี สาหร่ายบางชนิดที่เราต้องเอาไปแช่น้ำให้เขาอ่อนก่อนแล้วเราถึงจะเอามาลงได้แต่ว่าแนะนำให้ล้างก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าสาหร่ายส่วนมากจะเป็นสาหร่ายตากแห้งเราไม่ทราบว่า เขาเอามากรรมวิธีทำสะอาดไหมอย่างเงี้ยค่ะ โอเคหมูเราเริ่มสุกแล้ว เริ่มลอยตัวแล้วนะคะ ผักกาดขาวเลยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่แบบควบคุมน้ำหนักได้นะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ถ้าเกิดใครกำลัง ดูแลรูปร่าง ควบคุมน้ำหนักอยู่สามารถ ทำเมนูนี้ทานได้นะคะแคลอรี่น้อยค่ะ และที่สำคัญอิ่มอร่อย
เมนูแกงแกงจืดนี้คือเราจะใช้ผักอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
ได้ค่ะเอาจริงๆสามารถใช้อย่างอื่นได้อย่างเป็นแครอท
ใบตำลึงใช่ไหม
ใช่ค่ะใบตำลึงก็ได้
ใบตำลึง
พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ผักสุกแล้ว ใส่สาหร่ายลงไปค่ะ หนึ่งสอง ใส่ส่วนที่เหลือ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ไข่ ขึ้นช่าย ต้นหอมค่ะ เราปิดฝาสักครู่นะคะ เพื่อให้เต้าหู้มีอุณหภูมินิดนึงค่ะ แล้วเรามาเปิดหม้อแล้วค่อยตักใส่ถ้วยได้ค่ะ โอเคค่ะ
หรือว่าถ้าใครชอบวุ้นเส้นก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ
ค่ะ ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นายไทยรับรองว่าอร่อยจริงครับ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ครับ บริษัทโตโยแมชเชอรี่จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องรีดหลังคาเหล็ก เครื่องย้ำโค้ง เครื่องคลายม้วน เครื่องผ่า เครื่องพับ เครนโรงงาน เครนขาเอ เครนโอเวอร์เฮด บิวตี้บุฟเฟ่และเครื่องสำอางสไตล์บิวตี้กว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา ไดเอทคอปกาแฟลดความอ้วน ไดเอทคอปมี แปด รสให้ท่านผู้ชมได้ลองชิมครับ มิโกะ แป้งสำเร็จรูปประกอบอาหาร หยดทอง น้ำปลาแท้
ค่ะ แล้วอย่าลืมนำเมนูนี้ไปทำทานนะคะ เพราะว่ารับรองว่าอร่อยแน่ โอเคนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามชมเราได้ที่ช่องครัวในไทย Channel ค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Grace ChanelTV ดอท คอม ค่ะ
รายการขอเสนอท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมติดรายการสนุกสนุกติดรายการดีๆติดวิธีทำอาหารดีๆต้องติดครัวในไทยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะดูอะไรดีๆ อยากจะดูรายการดีๆ ก็เข้ามา ก็เข้ามา อยากจะกินอะไรดีๆ อยากจะทำให้รู้วิธีก็เข้ามา ก็เข้ามา สาระต่างๆฉันมากมาย ให้คุณได้ค้นหาได้เข้าใจ อยากให้รู้ว่ายังมีที่ตรงนี้ที่ห่วงใยเพียงคุณเข้ามา ที่ครัวนายไทย ปาดีดาปาดาดาปาดีดาปาดาดาปาดาดาปาดีดาปาดาดาปาดีดาปาดาดาปาดาดาปาดาดาครัวนายไทย